อ่ามาพี่น้องย่างหมู ย่างหมูกินข้าว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ลิ้นหมูย่าง ก่อไฟเรียบร้อย
เมื่อกี้ยาย
เอ่อ
ยายอยากรู้เบาะแข็งหรือนิ่มแหมยายไปตกเบาะร้องปี๊ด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 
ลิ้น
ลิ้นย่างลิ้นย่าง
ลิ้นหมู
เดี๋ยวไม่ไหววะ
อ่า
ไหวนุ่ม ลิ้นหมูอ่ะ
หนุ่มใจ
มันไม่เหมือนไอ้นั่น
ใส่นี่ก็ได้ใส่
อยู่นี่มียางอยู่อ่ะ
ฮะ
ไม่อันนี้มียางอยู่อ่ะ
โอ้ดูมันเหิน
บ่บ่
ดู
มองไม่เห็น
มียางไหมอยู่ด้วยปะ
เออเห็นที่มันเหินนั่นแหละ
ข้างล่างกันบ่
ย่าง
โอ้โหเหินลูกหน้ายัง
ย่างลิ้น ลิ้นหมู
รถตลาดเราทำ
อ่าครับย่าง ลิ้นหมู กำลังจะสุกแล้ว
อ้าวนายพล
หอมหอม
มามา
ย่างหอมหอม
เอาอีกแล้วได้อีกแล้ว
จะหลวดแล้ว
เออ
นะ
พอแล้วมั้ง
ทำได้ก็ทำไป
เออ
ทำทำทำให้เขาเห็นว่าติดคุก
โอ้มันยัง นั่นอยู่ท่านเรื่องอยู่
โอ้แต่ประเทศไทยนี่แม่งหัวแตกที่
นี่ยังนี่มันยังแดงๆอยู่นะ
เงินเนี่ย เงินเยอะไง
ไม่เห็นหัว
ธุรกิจ
นี่
หอมหอม
ติดหาแล้วมีเงินหน่อยเดียวก็หลุดแล้ว
เงินเป็นพระเจ้า
เออ ดูถ้ามีเงินขับรถโชโคไต ไม่ติดคุกแล้ว แค่ทำพิธีดำเนินคดีอะไร ไม่เป็นไรผมไม่ได้เปิดแอร์
คนคนที่กินน่ะถูกเย็นไม่ได้
ผมไม่ได้เปิดแอร์ไม่เป็นไรใช้เป็นลมไอน้ำ
เอามาพี่น้องมา
ได้มาสองปีเขา
แต่ที่นี่ หั่นเลยพี่น้อง
เออปีแล้วปีแล้ว
ลิ้นหมูย่าง อะไร
นี่แหละ
โอ้ยมันเจียบเจียบ ชิ้นใหญ่ๆโตๆ
ไปไม่ได้เลย
กับแก้มก็ได้พี่น้อง กับข้าวก็ดี โอ้ข้าวเหนียวก็มี แก้มมันน้ำ เห็ดเจียวบ่น
มีการเน็ตเจียวไหน
มากับแก้มเด้อ กับแก้มนะครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่สามสิบสองวัน
มีการเน็ตเจียวจากนั่นมันจิ้มข้าวเหนียว
สาม สามสี่ สามวันเสาร์สี่วัน
อื
อยู่แม่ผมไม่ไปไหนผมจะอยู่ห้องผม
ม
ไม่ใช่ไปไหน แต่ส่วนมากถ้าแม่ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลนะก็มาถ่ายดิแม่
มามามา อ่าลองซิมเบิ่ง ลิ้นหมูย่างเป็นจังไหน
อืม
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บแซ่บเพิ่นว่า พี่พี่น้องเอ้ยเพี่
ย่างลิ้นหมู
โอ้เราเป็นนามามาเนี่ย
ลิ้นหมูย่างเฮา แซ
เหนียวไหม่
บๆอะเนาะ
เหนียวไหม
อ่ะ
ไม่เหนียว
อืมถ้ากระเพาะเหนียว
ลิ้นไม่เหนียวอ่ะ
อืม
ไอ้นี่ก็เหนียวนะไอ้แล้วนม นม